ตำบักหุ่งแล้ว วันนี้มีส้มตำกินตอนบ่าย สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาพาตำบักหุ่งกินตอนแลง
เอาหยัง
มีด
เอาหยัง
มีด
อันนี้คุณแม่เราตำเองค่ะ ฝีมืออีแม่ เอารส มีรสชาติจักหน่อยได้ยาย คันบ่เผ็ดหลายมันก็บ่แซ่บ เอานิดนึง
เอาหยังเกาะ
บักพริกนิดนึง
ฮะ
ให้บักพริกมีรสชาติจักหน่อยนะ อย่าตำจืดเลย
ว่าแม่นว่าบักพริกเม็ดเดียว ใส่จังว่าหลายเม็ดแล้ว
ติ
อย่าใส่ไปหาหกเม็ดเหมือนเดิมนะ
ตำบักหุ่งเฮิม ไป มีหยัง บักเขือเอิก บักเขือเอิก บักเขือขน
แก๊สยายนี่ยายบ่เปลี่ยนบ่
ของแม่
แม่บอกไป
ยังไม่ถึงเวลา โอ้โห ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่ได้แต่
อูมามิของเราเอง โซเดียมที่ร่างกายขาดไม่เคยได้
ไม่เคยขาด
จัดไปเลยสองซ้อนบ่ น้ำปลาร้าตราแม่เหรียญ โฆษณาต้องเข้าแล้วงานนี้ ขาดบ่ได้ ปลาร้าสูตรนี้อร่อยมาก มะนาว บ่ส้มสิอยู่ไสเอา
เอาหยังบางหัน
ครบแล้ว ครบแล้ว
ลืมปลาแดก
ลืมหยังก็ลืมได้ แต่อย่าใส่ชูรสสองเทื่อเด้อ มันสิอร่อยเวอร์
แซ่บ
เดินทางไหนได้มั่ง
เดินข้างหลังได้ เอ้า สิไปปาดมันเฮ็ดหยัง มันก็อยู่คนละหม่อง
โอ้ มันปาดให้แล้ว
โอ้ย
ปาดเอง
แม่ครัวนี่ก็ได้เนาะ
ยายหลงสนว่ะ
แม่ครัวเป็นอันนั้นเนาะ อัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์เทียม
อัลไซเมอร์เทียม
ยายเอากาแฟ
กาแฟ
จะปลาอะไร ส้มตำ บักตำบักหุ่งเฮิม ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเราต้องกินตำบักหุ่งเฮิม
ว่าไง
ติดเรื่องอะไรวะ
เอามาบอกแกง
หอมเลยยาย
ใส่
คือเนี่ยมันคือบ่ติด
เอ้า เดี๋ยวสิติดแล้วแต่อารมณ์
เอาแล้วทำไมไม่เอาหม้อตั้งอ่ะ ต้มอะไรอ่ะ เลยต้มอะไร
เต้าหู้ น้ำเต้าหู้
ขูกินน้ำเต้าหู้เวลานี้
ถึงเวลาแหละ ขอขยะ
ใส่บักเขือพร้อม
โอ้ ผัก
โคลกโปกเปกโปกเปกโปกเปก จัดไปเลย
มื้อนี้บ่มีปูดอง ปูดองเอาไปทิ้งแล้ว
ปูดองเอาทิ้งแล้วบ่
แม่น
มันอันนี้โพด มันโดนแล้วมันเบาแม่นบ่
บ่ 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 แต่ว่ามันแบบ
ยังเป็นปูดองของมากเลยครับ
มันมีอยู่ในหั้นอยู่เด้เว้ย ยายบ่ได้เฮ็ด
โอ้โห ออร่าส่อง แซ่บปะ
คือส้มบ่
บอกแล้ว ส้มแน่นอน
เอาจังใส่อีก
โอ้ ออร่าส่องแม่ค่ะ แม่ครัว
เอานี่ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว ใส่แล้ว
คือสิเค็มบ่
เอาแล้วแต่ ซิมแล้วมันเป็นไง
เอาซิมให้แหน่
เวชิมดิ
เอาแล้วเหรอ ปากไปแล้วเหรอ
ชิม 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 อร่อยไหม ชิมซอยกัน
เป็นยังไง
แซ่บปะ
หวาน
เอ้า
หวานมะละกอ
ผู้หนึ่งส้ม ผู้หนึ่งหวาน
เอาไป อีกคนหนึ่งกินส้ม อีกคนหนึ่งกินหวาน เอาเข้าไป
หวานเค็ม
เอาอีกเลย
เรียบร้อยใช่ไหม
ส้มปานใด
อย่าบอกกับมันเด้อคำส้มนะ
ยายกินส้มได้หน่อยก็เว้ย ได้เชื่อใจเว้ย เว้ยกินส้มหลาย
คันจะเอาส้มตามหลานชายเจ้านี่คือตาบอดเลย
กินบ่ได้ดอก
เสร็จแล้วก็ตักใส่ครกเลย
ไม่ให้บางคนกินส้มหลายอยู่
นี่แหละตำบักหุ่ง
แล้วก็มีต้มปลาอีก
หอม หอม หอมทะลุจอเลย
อ่ะ
เรียบร้อย